สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาครับผม สิมาถามเลขเด็ดจากเจ๊วรรณนะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดเฮ็ดให้ปู่นะครับผม เป็นต้มยำกุ้งกับผัดคะน้านะครับ ผัดคะน้ากุ้งนะครับเนาะ FC ส่งมาให้จากทางบ้านนะครับเนาะ ขอบคุณ FC หลายๆ ครับผมทุกท่าน ที่เป็นอาหารเป็นทุกอย่างให้ปู่นะครับ ต้องร่วมบุญกันมานะครับเนาะ ครับผมไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศหลังครัวนะครับเนาะ เบิ่งต้มยำกุ้งนะครับเนาะ จะน่ารับประทานส่ำใดครับผม มาเบิ่งจากช่องเสี่ยเอกพารวยเลยครับเด้อ
เสี่ยเอกไปเอาช้อนมาชิมเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อพารวยกับมาบุกหลังครัวเจ๊วรรณเนาะค่ะเนาะ เสี่ยเอกค่ะ
บรรยากาศหลังครัวนะครับเนาะ
เนาะ เจ๊วรรณ
ค่ะ ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ก็จะซิมค่ะ
แซ่บให้
มาซิมนำกันครับ
ข้นๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ใส่นมจืดไปสองกล่องเลยค่ะ
สูตรค่ะ สูตร สูตร
จนล้นหม้อนะคะเนาะ เดี๋ยวสิชิมมันค่ะว่าเปรี้ยวไป
แต่แซ่บพี่น้องที่ครับ น่ารับประทานมากๆ เลย
มันซอยใส่หมดแล้ว <laughs> ลืม ไม่ได้บอกมันเนาะ
จักสิแซ่บบ่แซ่บ มันแต่มันละค่ะ
มันค่ะ มันอีหลี เดี๋ยวเอกชิมบ่
ครับ เอาเลยครับ
เอา เดี๋ยวให้ชิมกันนะ
โอ้ ลิ้นบ่รู้รสชาติ
เพิ่มความหวานจักหน่อยบ่ค่ะ
ครับ หวานอีกนิดนึงครับ
นัวบ่ บ่ปานใดเนาะ
ครับ บ่ปานใด
อันนี้ได้สิใหม่ อันนี้คือจะมันเพิ่ม
บรรยากาศหลังครัวนะครับ เฮ็ดอาหารให้ปู่นะครับมื้อนี้
แล้วปู่ที่ว่าจืด
โอ้ ต้มไก่แซ่บกว่าดอก ปู่ก็ว่าจืดนำมื้อวานนี้แหม หาแต่แนวว่าให้ลูกกินลูกหา
อันนี้ป่นปลาทู เพิ่มน้ำตาลอีก
แซ่บอยู่เด้ครับ แต่ว่าปู่บอกซื่อๆ อย่าคิดหยังหลายเด้อพี่น้อง FC
แม่นค่ะ
แมงดา
เสี่ยเอกไปซิมมาแล้วแซ่บคือเก่า
ก็จะเผ็ดบ่
บ่เผ็ดครับ พอดี
พอดีกินเนาะ
ครับ
เปรี้ยวเผ็ดหลายเนาะ
ครับ
ตาเปรี้ยวบ่ปานใดเนาะ
ครับ ต้องเปรี้ยวเพิ่มกับหวานเพิ่ม
เดี๋ยวอันนี้นะคะเด้อ หวานลงไปแล้วอัน
ครับ
เหลือเปรี้ยวอีกจักหน่อยเนาะ
ครับ
มะนาวจักหน่อยอันนี้ เดี๋ยวหามะนาวก่อน
มะนาว
มะนาว มะนาว
ว้าว ตัวมันหม้อใหญ่นะครับ ต้องใส่มะนาวหลายๆ เป็นช่วงเย็นๆ นะครับมื้อนี้ครับผม
หอม แม่นางน้อย พอแล้ว
น่ารับประทานมากเลยครับผม
แล้วให้แม่นาง
มันจะทอดปลาทูด้วยครับเด้อ
เดี๋ยว จ้าเดี๋ยวค่อยไปเอาบักนาวหยิบไปอีกเนาะ หอมแล้วหอมบักนาวมากเดี๋ยวไปเพิ่มบักนาวอีก
เพิ่มมะนาวอีกนิดนึง
นิดหน่อย แม่นค่ะเพราะว่าวันบ่ได้ใส่บักขามเหนียวเพราะว่าต้มยำเขาบ่ได้ใส่บักขาม
ครับ เป็นบรรยากาศหลังครัวนะครับ
เพราะว่านานจะแซ่บเลย ซิมอีกก่อน
ค่ะบรรยากาศหลังครัวเนาะค่ะเนาะค่ะ FC ค่ะ
รสแซ่บแล้วค่ะ ละเอียด
ครับแซ่บแล้วก็พอครับ
บัดนี้
ไม่ได้เอา
นี่คะน้าเนาะค่ะเนาะ FC เพิ่นเอามาฝากคะน้าหวาน
ครับ ครับ
สิผัดใส่กุ้งให้ปูค่ะ
ครับผมผัดไส้กุ้งครับผม
หน้าก็งามๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะแม่นโอ้ยเพิ่นปลูกเองนะนี่ค่ะ
อืม
ปกติปลูกยากมันเคยปลูกอยู่ปลูก
อืม
ค่ะ
บ่รอดเลย เพราะว่ามัน
อืม ลำคือใหญ่ดิ
มีแมงหลาย
ลำใหญ่ดีดิ
คะน้าหวานไม่ใช่แอกอันที่เรากินประจำไหม
อืมครับผม
ค่ะ งามบ่ค่ะ FC
เอาบักนาวมาอีกไหมค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
มะนาวมะนาว
คือบ่ได้กินเนาะ
แม่นค่ะ
มะนาวครับผม
แม่นค่ะ
อะไรค่ะ
ไอติมค่ะ
ไอติมเมื่อวานนี่เห็นบ่
<laughs> บัว
ค่ะ
ไม่กินคำใหญ่เลยครับเด้อ
ก็ค่ะ
<laughs> ไอศติม
ไอติมค่ะ FC ไอติมค่ะ
เดี๋ยววันเปลี่ยนมาแป๊บนึง
ครับผม แม่น้อยฝันมาครับเมื่อคืน
รักดี
หลับดีอีกแล้ว
ยังไม่คนรับดีๆด้วย
ว่าไม่ได้พูดหลับดีเพราะเราฝันได้คนแต่ปูเท่าไหร่ให้บ่
เราฟันจะได้เลขเก้าเนี่ยสิ
<laughs> เออเดี๋ยวจะเลขเก่าเนาะ
ค่ะบ่รู้ว่าเก้าหยัง
ไม่รู้ว่าเก่าอะไร
ช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่เก่าหยังก็ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆมันๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยค่ะ เจ๊เอกมากกว่าใด
มัก
ฝันบ่
รักเดียวใจเดียวคือเก่า
อืม รักที่ไหนเนาะ
90
อ๋อ
เดี๋ยวว่ารักเงินเมีย
กับ 50 <laughs> บ่ล่ะ
รักเดี๋ยวจะเดี๋ยวเรารักเงินเมีย
<laughs> กับน้ำหนักล่ะครับที่จัดไว้
ไว้
เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาส่งมื้อแลงครับลอตเตอรี่
อืม
อ้าวจัดอีกแล้วนะคะ
ครับผม
เรื่องอะไรปูอ่ะ เสียสละ
เรียนเขียน
งวดนี้สิได้รถตู้ครับผมงวดนี้
นั่น
แต่ สิดังอยู่ ไม่เป็นไร มันมางามบ่เอามา
บรรยากาศหลังครัวนะครับผม
เดี๋ยวปั่นหน้าก่อน
เพิ่มมะนาวสักหน่อย จะได้อร่อยๆนะครับ
แต่ว่ามันหน้ามันก็เปรี้ยวแล้วแหละแต่ว่าเพิ่มอีกนิด
กลางกลางเลี้ยวไปถึงสาถึงเลยแหละ ไม่กินแซ่บเลย อืมไม่ถึง คนมาทู่ไข่ปู
คนปูอะไรค่ะ
เนี่ยปนปูตรงนี้ <laughs>
เข้าไปแล้วค่ะ
เปล่าอะไรเราผิดอยู่ที่เราก็
ปลาทูกับสิไหมแล้วค่ะปลาทูไอ้ปู
คนว่าปูสิได้กินป่นปู
จีปนปูเหรอไหม
ป่นปูไม่ป่นปู
อย่าฝากปนปูแล้วค่ะ ไม่อยากกินปลาไหน ไม่กินเลยค่ะ
ผู้ใดสิมาส่งให้อีกบ่ได้ปนปู
นี่ค่ะเสี่ยเอก
ครับผมโอ้กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม
กุ้งสด กุ้งสดๆเลยมันสั่งมา
คุณนะครับโอ้
เพิ่นเอา
น่ารับประทานมากเลยครับผม
เพิ่นเอาออกจากกัน บ่อใหม่ๆเลยค่ะมันสั่ง
ค่ะมาได้ FC
ว้าเป็นแต่แซ่บใช่ไหมปลาทูก็ได้
ค่ะ ถ้าได้ผู้ใดฮู้บ่เนี่ย
พอได้เสียเอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นลักเอาไปเฮ็ดอันบนให้ปู่ก็เลยลืม
<laughs> เออ
นี่ค่ะ
โอ้น่ารับประทานมากเลยครับผม
บ่ได้มีกลางอย่างเลย
นี่ค่ะแล้วๆค่ะ
คือสิแซ่บใช่ไหมปลาทู
แม่นค่ะเอาตกลงอันนี้สิแซ่บ
โอ้อันต้มยำก็แซ่บครับผม
ถ้าต้มยำก็สิแซ่บนะปลาทูนะก็จะกินพวกปลาทู
คืออยากปลาทูนะ
เออ
นี่ค่ะนี่ปลาทูของเสี่ยเอกมีคนแกะก้างให้พร้อม
<laughs> ปลาทูปลาทู โอ้ได้กินฮอดหัวบัดนี้ได้กินฮอดตาปลาทู
ค่ะ
นาคน้อยมื้อนี้ก็มีเรื่องขำๆอยู่เด้ค่ะ
อีกสามหัวนี่เสียงฝนลักให้มา
<laughs>
มี FC ผู้หนึงเพิ่นวางได้ให้นาคน้อยมีเรื่องขำๆอยู่ว่าสิให้ปู่ไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
ให้ปู่ไปเฮ็ดหยังค่ะ
ไงสิจื้อได้
เฮ้ย
จื้อได้ติ
นี่เสี่ยเอกค่ะ
บ่
ครับผม
บ่แม่นว่าสิให้ปู่ผัดผักคะน้าบ่หรือผัดอีหยัง
โอ้
ที่ FC ฝากมาน่ะ
ที่พัฒนาที่ให้ปู่พัฒนาโอ้เอาพัฒนาให้ปู่ผัด
<laughs>
เจ้าลงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็สิเอาพัฒนามาผัดให้ปู่
ค่ะ
ครับ
FC มันฝากมาพัฒนาให้ปู่แน่บ่แม่นเอาพัฒนามาให้ปู่ผัดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ จ้ะ FC เว้า
ครับ
เอา
ผิดเนาะค่ะเซียว
วันนี้ล่ะค่ะว่า
บ่
<laughs>
นึกว่ามัน FC เว้าผิดเนาะ
FC เพิ่นออกกันหน้ามาให้ผัดเอามาให้ปู่ผัดว่าซั่นว่าสิผัดให้ปู่แรงนี่
ค่ะ
ก็หลงไปแต่ปู่ก็หลงนำเด้อเดี๋ยวนี้ค่ะ อันนี้ว่ากันว่าผัดใส่กุ้ง
ค่ะ
ครับผมผัดไส้กุ้งนะครับเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนผัดแล้วเนาะค่ะเนาะเสี่ยเอก
จ้ะ
ครับ สิสวยงามส่ำใดครับผมถ้าชมถ้าฟังนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเนี่ยมื้อนี้เสี่ยเอกขี่รถ2259มาเลยครับมื้อนี้ครับผมจอดไว้บ้านโดนครับผม ซ่อมหมด2,500นี่ครับมื้อนี้ ครับได้ซ่อมอีกแล้ว คันได้ซ่อมได้เลขมากออกเด้ครับเลขรถนี่ ออกดีดีเลขรถเสี่ยเอกก็ได้2259นะครับผม ซ่อมจะได้ออกที่นั่นได้เลขรถเสี่ยเอก นี่ครับ2259นะครับเนาะ ออกดีดีซ่อมที่ได้เป็นเลขมากออกรถพี่น้อง FC ครับผม ครับแม่สงัดคนรู้ส่งมาแล้วฮอดแล้วเด้อครับเด้อเพิ่งฮอดเมื่อกี้นี้ครับเนาะยามมื้อแลงนี่ครับเนาะ นี่ครับ มีข้าวคั่วกระเอียงครับผม กับบักถั่วนะครับเนาะ ครับผม เอฟซีส่งมาให้ครับผม ครับ แม่สงัดคนรู้นะครับผม อันนี้ก็เป็นพริกป่นกับข้าวคั่วนะครับเนาะ แล้วก็ถั่วนะครับเนาะ แล้วก็ถั่วดินนะครับเนาะ ครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ อย่าลืมไปจัดไปหาไว้ด้วยครับเด้อ 2259 เสี่ยเอกกับฝันเกี่ยวอยู่ด้วยครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ จะบ่พลาดคลิปของเสี่ยเอกนำนะครับเด้อ ครับผม ขอเอฟซีทุกคนถูกหวยกันทั่วหน้านะครับเด้อ งวดนี้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ